ผมอยากทำให้สังคมรู้ครับว่าคนพิการก็สามารถที่จะทำอะไรอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนคนปกติได้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel fankung ที่ผมสร้าง Channel นี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมจะทำวิดีโอ Content เกี่ยวกับ เอ่อ ยังนึกไม่ออก แต่คงไม่มีแบบ อืม มึงหาเรื่องกูอ่อ ไอ้เหี้ย ผมเป็นคนที่เดินอย่างนี้มาตั้งแต่เกิด ฝากกด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ